ว่าเวลาบางครั้งอะที่เราใส่แว่นอะไม่ใช่การแดดหรือการอะไรนะการแมลงเข้าตาบางทีอะ นี่ โอ้แมลงเข้าตาไอ้พวกแมงหวี่ที่มันแบบตอมๆอะมันไม่ได้ตอมแบบด้านหน้าอย่างเดียวนะแม่งวิ่ง <laughs> แม่งวิ่งชนเข้าตาเลยแม่งบินชนเข้าตาเลย อะไรนะเหมือนอะไรที่บอกว่าแมงหวี่บินเข้ากองไฟ นั่นแบบนั้นเลยแม่งวิ่งเข้าตาเลยอะ แล้วเดินมาเรื่อยๆอะตลอดทางเลยนะ แม่งมีแมงหวี่ตอมตาตลอดทางเลยโคตรน่ารำคาญ อยากใส่แว่นอยู่นะแบบแว่นเปิดแล้ว เนี่ยแม่งมาตอมตาตลอดเวลาเลย เดินมาแล้ว800 เมตร แต่ไม่รู้ว่าชั้น อันไหนชั้นแรกชั้นหนึ่งชั้นสอง <laughs> ลืมถ่ายให้ดูเลย งงทาง ต้นไม้มันตกลงมาเหรอ ดูนะอันนี้เป็นทางลำธาร แต่ว่าทางปกติที่ไปอ่ะ เห็นปะ เห็นรูปะ ไม้มันทับ เลยงงว่า เขาปิดกั้นอะไรหรือเปล่า ต้องมุดไปดูว่าถ้าลงไปทางน้ำตกอ่ะมันแปลกๆหรือเปล่า นี่ทางมันน้ำไหลผ่าน เชี่ยทริปนี้ต้องใช้ความคิดว่ะ <laughs> ปกติไม่ค่อยต้องใช้ <laughs> ต้นไม้มันแบบว่าสุด มัน
ตั้งหลัก
อ๋อนี่เดินป่าบ่อยเลยเหรอครับ
ค่ะชอบเดินป่า
<laughs> ก็ผมไม่เคยเจอแบบล้มทับอย่างเงี้ย โอ้สุดยอดเลยอ่ะ ขออนุญาตถ่ายนะ
ได้เลยค่ะ
ต้นไม้มันล้มทับตรงเนี้ย
เดี๋ยว แม่ว่างเลยลืมถ่ายให้ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ย
<laughs> กำลังงงกับทางอยู่ กำลังเดาอยู่ไงไม่กล้ามุด แต่ นั่นแหละอย่างที่กำลังลังเลอยู่แต่แกว่าจะเดินลงไปข้างล่างดีไหม เจอผู้เชี่ยวชาญเป็นคนให้คำตอบ กลุ่มคนตะกี้เขา น่าจะแบบว่าของจริงอะ ตัดสินใจได้แบบฉับพลันมาก <laughs> ขนาดเราเดินเยอะเรายังไม่แบบยังลังเลเลยนะนี่เจอรังแตนมาเนี่ย นี่ทางลำธารจ๋า เห็นไหม ไม่มีน้ำเลย <laughs> เนี่ยปกติจะเป็นลำธารลงมาอย่างนี้เชื่อไหม เพราะมันเป็นแบบทาง slope ลง น้ำน้อยมากกว่านี้ จริงๆอ่ะน้ำน่าจะเยอะกว่านี้แต่ อุ้ยจิ้งเหลน น่ารักจัง ช่วงหน้าฝนเนี่ย ถ้าสมมติว่าฝนตกเยอะๆอาจจะน้ำเยอะมาก เป็น ถ้ามันช่วงฝนตกน่าจะเห็นแล้วนะ ตามทางล่องอะไรเงี้ย ต้องมีน้ำนะทางล่องอะ น้ำตกชั้นที่5ชั้นที่6อีก100 เมตร ระวัง ชมน้ำตก อาจจะลื่นได้อ๋อนี่ไงที่เราจะขึ้นมาระยะ จะขึ้นมาทางแปะ อ๋อ ไปดูกันเฮ้ยชั้นที่5ก็สวยอยู่นะ แต่ว่าต้องปีนนะ ขอถอดรองเท้าก่อน <laughs> ถอดทุกอย่างหมดเลย อันนี้วาร์ปมาชั้นที่5เลยนะคือ มันก็เหมือนแบบมีอะไรนะชั้นย่อยๆอ่ะ แต่ว่าเป็นแบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็ไม่ได้บอกด้วย ที่แบบเป็นชั้นย่อยแล้วก็มีชั้นย่อยแบบไม่มีป้ายอ่ะ แล้ววาร์ปมาชั้นที่5เลย เราว่าชั้นที่1ก็คือไอ้ ด้านหน้าเลย3 4เฮ้ยหรือว่า1 2 3อยู่นู่นนะ โอ้มีปลาด้วยนะ เราจะต้องปีนขึ้นไปตรงนี้นะเพื่อขึ้นไปดูชั้น5ใกล้ๆนะ นี่เลาะนี่ไปก็ได้ เริ่ม จริงๆมันต้องใช้2มือ โอ้มีน้ำแอ่งด้วย เพราะบางจุดมันเป็นมอสและบางทีมันลื่น สวยอ่ะ ตรงนู้นอ่ะใกล้ๆอ่ะสวย มา จับยากอ่ะ จริงๆมันต้องจับแล้วก็ โยกขึ้นนะ ใช่ไหม ขายาวขากางเกงมันยาว บางทีมันต้องใช้2มือมือเดียวไม่ได้หรอก ชั้น5ว่า สวยแล้วนะ ชั้น6ดีงามอ่ะ วับตัดวับ ล่องเนี้ยน่าเข้า เออชั้น ที่ห้านี่ตรงรูที่เราอยากไปน้ำมันดำปืดเลยนะเลยแบบว่า แอบกลัวนิดนึงแต่จริงๆมันน่าจะเป็นโคลนแหละมันมีจุดที่แบบว่าเนี่ยอย่างตรงเนี้ยน้ำใสอยู่ อันนี้ชั้นที่ห้าด้านหน้าด้านหลัง เราว่าชั้นบนอ่ะสวยอันนี้ด้านหลัง เวลา สวยอยู่นะ กลับขึ้นไปอ่ะ สวย